โอ้พี่ครับถืออยู่พี่ โอ้ว่าถือว่าถือนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับโอ้นึกว่าสิว่าถือ เอ้าถือแล้วครับ <laughs> ลากเขาในหูเลยตัวนี้นึกว่าบ่วงอีมาตะใสนะครับพุ่น อยู่ในหูพุ่นครับ โอ้นึกว่าว่าถือ พุ่นนี่ครับ เอ้าเรียบร้อยครับ นั่น โอ้ ว่าถืออยู่นี่เขาแม่นมันบ่ต่ำ ครับสวัสดีครับอยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับ ครับมันกสิพาพี่ๆน้าๆนะครับมาหาเลาะเบิงบ่วงนะครับใส่ไว้หมู่บ้านนะครับค่ำๆออกมาเลาะใส่เบิงนะครับ ไม้กับน้ำทองหน้าเฮาคือเก่านี่นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันว่าสิมีโตบ่นะครับ นะครับไม้ข้างทางนะครับนี่เจอไว้ ขวยอยู่ข้างทางนะครับนี่ นะครับขวย บ่รู้ว่าสิมีโตบ่นะครับนี่หรือว่าเขาจะเอาไปแล้วบ่รู้นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีโตบ่ โอ้บ่ต่ำนะครับนี่บวก ใส่ไว้ สองหลังนะครับอยู่นี่ โอ้หลังนี้ก็บ่ถือนะครับ เอ้าเรียบร้อยครับ นั่น โอ้ ว่าถืออยู่นี่เขาแม่นมันบ่ต่ำ มาหนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนนะครับว่าสิถืออีกบ่ นี่ครับหลัง โอ้น่าจะมีตัวเดียวแล้วครับ บ่ต่ำเลย น่าจะมีหนูตัวเดียวครับทีนี้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเก็บก่อนนะครับ ครับ ตัวบ่ใหญ่บันไดนะครับนี่ น่าจะมีตัวเดียวครับ เพราะว่ารอเบิ่งแล้วบ่ถือนะครับ เดี๋ยวเก็บบ่วงก่อนนะครับ นี่นะครับข่อยที่เราใส่ไปนะครับ นึกว่าสิบ่มีตัวนะครับได้มาตัวหนึ่งอยู่นะครับ นี่ครับหูมันออกมานะครับขุดใหม่ๆเลยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ไปครับ ไปลุ้นอีกจุดหนึ่งนะครับใส่ไว้สองจุดนะครับอยู่นี่ ครับอยู่กลางทุ่งนาครับจุดหนึ่ง ไปครับไปลุ้นน้ำกันว่าสิมีโตอีกบ่นะครับ ครับก็ถึงเรียบร้อยนะครับนี่จุดนี้ เป็นคันเทหน้านะครับคันหน้า แต่มีพี่ๆน้าๆเขาเจ้าก็มาดักก่อนล่ะครับ บ่รู้ว่ามันจะมีโตบ่นะครับยังบ่ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันว่าสิมีโตบ่ นี่ครับควาย ควายก็ยังเป็นตามีโตอยู่นะครับห้อยเลียนอยู่นะแต่บ่ต่ำนะครับบ่วงใส่ไว้ข้างในนะ ครับใส่ไว้ข้างในบ่ถือนะครับ นี่ครับลังนี่ก็ว่าต่ำนะครับ เออ เดี๋ยวครับไปหารอเบิ่งก่อนนะครับมันสิยังโตให้เฮาบ่นะครับ ครับบอกไว้ที่เขาเจ้าไม้ไว้นะครับ ที่เขาเจ้ามาใส่ก่อน ก็บ่รู้ว่าจะมีบ่ครับรอเบิ่งก็ยังบ่ทันได้ถึงนะครับเดี๋ยวไปหา นี่ครับข้องก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับแต่พอถือนะครับ ครับนู่หน่อยนะครับถืออยู่ข้างใน หุ่น ดิ้นอยู่ แม่มันเขาเอาไปแล้ววะ นะครับ เดี๋ยวไปหารอบังอีกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ ครับรอบังแล้วก็มีตัวเดียวนี่แหละครับเดี๋ยวไปจัดการแป๊บนึงก่อนครับเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ พอได้ปิ้งอยู่นะครับนี่ ตัวที่สองนะครับ สองจุดสองตัวนะครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้ เหลืออีกอยู่จุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปลุ้นน้ำกันอีกทีครับว่าที่มีตัวอยู่บ่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบ่วงก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับจุดนี้เขาเกี่ยวเข่านะครับเมื่อวานมาใส่บ่ได้เกี่ยวนะครับ ว่าอายุครับว่าเป็นตังยิดตังยิดใจว่าเขาเจ้าสิมาเกี่ยวเข่าบ่นะครับ เพราะว่าบิ่งของเขาเจ้าเกี่ยวตั้งแต่มาใส่นะครับนะ พอมาใส่ปัญหาสิมาเกี่ยวตอนกลางคืนอีกแล้วครับนี่ โอ้ได้หาเบิ่งบ่วงอีกแล้วครับไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าสิมีโตบ่นะครับ ครับได้ยินเสียงนะครับ บ่รู้อยู่หม่องใดนะครับ โอ้พี่ครับถืออยู่พี่ โอ้ว่าสิว่าถือนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับโอ้นึกว่าสิบ่ถือ ครับเดี๋ยวหารอเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บ นี่ครับเป็นตามีหนูอยู่เด้ครับแต่ว่าเขาเจ้าเกี่ยวเข่าออกครับนี่คลองมันเลียนนี่ เปลี่ยนเบิดนะครับ บ่วงเขาใส่ไว้ โอ้มีต่ำอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวสิทิ้งไว้สักมือสองมือสิมาเลาะเบิ่งอีกอยู่นะครับนี่ ที่ใส่ง่ายเมื่อวานเจ้าว่าท่านได้เกี่ยวเขามันใส่ยากจังหน่อยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักสักมือสองมือเดี๋ยวมาใส่ใหม่นะครับ นี่ครับขวยมัน ขวยใหญ่ด้วยครับนี่ครับข้างบน เอ้าถือแล้วครับ <laughs> ลากเขาในหูเลยตัวนี้นึกว่าบ่วงอีมาตะใสนะครับพุ่น อยู่ในหูพุ่นครับ โอ้นึกว่าบ่ถือ พุ่นนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวหาเรามึงอีกนะครับโอ้มันดึงเข้าไปในหูเลยนะครับมัน เรียบร้อยอีกแล้วครับตัวนี้ จุดนี้ ไม่รู้ว่าเห็นบ่นะครับนี่ ติดอยู่ในหูเลยครับลากเข่าหูไปเลยครับนะ เรียบร้อยอีกนึงนะครับ นี่ครับขวยมันใหญ่นะครับนี่ โอ้ถ้าว่ารถบ่มาเกี่ยวกับสิได้รุ่นก็นี่อีกอยู่นะครับพี่ยากออกมาพี่ ขวยมัน นี่ครับ อืมพี่ครับ บ่วงกับจักสิได้ขึ้นจักหลังนะครับ ไปครับเดี๋ยวรอเบิ่งอีกนะครับ นี่ครับควายนี่แห้งเป็นแต่ได้รุ่นแห้งนะครับแต่ว่าถือนะครับนี่บ่วง ใจไว้นี่ครับ เจ้าเกี้ยวออกนะครับโอ้เสียดายนะครับนี่ พี่ครับใหญ่มาทางควาย ทิ้งไว้อีกจักมือสองมือเดี๋ยวค่อยมารอเบิ่งอีกนะครับเผื่อมันยังมีโตนะครับ มีหลายขวยอยู่นะครับนี่พี่แม่มา ครับรอเบิ่งเบิดเลยนะครับหนาที่มีสองตัวนะครับเดี๋ยวไปจัดการหนูแล้วก็เก็บบ่วงนะครับ ครับ ได้อยู่นะครับนึกว่าสิบ่มีตัวนะครับ มาแล้วครับตัวแรกครับเดี๋ยวไปเอาตัวที่สองนี่หู้น้ำกันครับ นี่ครับ ว่าลูกว่าใหญ่บ่นะครับโอ้แต่ตัวใหญ่อยู่เด้ครับผม เต็มหูเลยนะครับ เดี๋ยวจัดการแป๊บนึงครับ ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับอยู่นี่นะครับ ใส่งามอยู่ครับใส่สวย ครับเดี๋ยวก็สิหาล็อกเก็บบ่วงแล้วก็ไปเบิ่งอีกสี่หลังนะครับใส่ไว้ตรง พ่นฝั่งทางนู้นนะครับได้อยู่สี่หลังนี่นะครับ เดี๋ยวเก็บบ่วงก่อนนะครับหาเบิ่งก่อน <laughs> ว่าจะได้ขึ้นจากหลังนะครับ ครับหาล็อกเก็บบ่วงก็ได้ขึ้นมาซ้ำนี่แหละครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดมาใส่ใหม่ก็ได้ครับ นะครับเดี๋ยวไปเหลืออีกสี่หลังนะครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันว่าสิมีโตบ่ครับที่พ่นฝั่งทาง ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเดี๋ยวมาถึงแล้วนะครับนี่ มารู้ว่าสิมีโตบ่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ มีต่ำอยู่นะครับผมมีคล้องมันออกมานะครับนี่ บ่วงเขาใส่ไว้ข้างในนะครับ นี่ครับออกมาโอ้คล้องงามเลยนะครับคุณขวยมันอยู่ข้างในนะครับ ครับอยู่ในป่าครับในโพน ออกมานึกว่าสิถือนะครับว่าถือนะครับนี่บ่วงเขาใส่ไว้ เหลืออยู่สามหลังนะครับ นี่ครับตำครับบ่วง เดี๋ยวอีกมือสองมือเดี๋ยวค่อยมาซ้ำมันนะครับ กลับหลังนี่เหยียบมุนไปเลยนะครับโอ้เสียดายว่าถือนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ก็ได้ครับห้องนี้เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่งเกี่ยวเขาออกใหม่นะครับ ไว้จากมือสองมือว่าเฮ็ดคล้องใหม่แล้วค่อยมาใส่ใหม่นะครับ ครับก็สรุปมื้อนี้ก็ได้สี่โตนะครับหนูเฮา นี่ครับ ได้สี่โตนะครับ หนึ่งนะครับ สองครับ สามโตครับ ตัวที่สี่บ่ใหญ่บันไดนะครับนี่ มื้อนี้ร่วมร่วมกันก็ได้สี่หางนะครับ นี่ครับ ได้สี่หางนะครับพอได้ปิ้งพอได้ครัวอยู่นะครับพอได้ออมอยู่ ครับมื้อนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะจบคลิปมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับเข้ามาดูมาชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับมื้อหน้าจะมีคลิปหยังใหม่ๆมาลงให้เบิ่งก็รอติดตามเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ